ทำไม ไม่เอาไปให้ตำรวจ ถามแบบโง่มาก ถามแบบโง่มากถามแบบ ไม่รู้อ่ะถามแบบคนไม่รู้ ถ้าไม่รู้เดี๋ยวจะพูดให้ฟัง เดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะถ้าไม่รู้ ก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะ ว่าลุงที่โดนให้เป็นแพะเนี่ย มันมีแวดวงของ คนมีสีอ่ะคนสีกากีอ่ะ ทำไม ไม่เอาไปให้ตำรวจ ถามแบบโง่มาก ถามแบบโง่มากถามแบบ ไม่รู้อ่ะถามแบบคนไม่รู้ ถ้าไม่รู้เดี๋ยวจะพูดให้ฟัง เดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะถ้าไม่รู้ ก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะ ว่าลุงที่โดนให้เป็นแพะเนี่ย มันมีแวดวงของ คนมีสีอ่ะคนสีกากีอ่ะ มันอยู่ในนั้นด้วย มันอยู่ในนั้นด้วยมันไว้ใจไม่ได้ มันไว้ใจไม่ได้ โง่โง่ โง่โง่ฮะ สุ่มสี่สุ่มห้าเดินเข้าไปเอาหลักฐานปุ๊บ ให้กับตำรวจแล้วถ้าเกิดตำรวจคนนั้น ฮะมันอยู่ในพวกเดียวกันน่ะ มันทำลายหลักฐาน และแม้กระทั่ง หลักฐานที่เป็นตัวบุคคลคือนาย ซอ เขาก็ไม่ยอมพบตำรวจอยู่แล้ว เขาไม่ยอมพบตำรวจอยู่แล้วเพราะว่าเขา ห่วงความปลอดภัยของเขาเขาไม่เชื่อตำรวจเขาไม่เชื่อตำรวจเขากลัวว่าเขาจะโดนเก็บ คนเดียวที่เขายอมพบนั่นก็คือทนาย นั่นก็คือทนาย แล้วหลักฐานถ้าเกิดว่าให้ทนาย ทนายสามารถเอาไป เป็นคำให้การอีกทีหนึ่งแล้วก็อาจจะมีการ ขออนุมัติ ตำรวจ ให้คุ้มครองพยาน ก็คือพยานปากเอกพยานที่ มีหลักฐานพยานปากเอกยื่นเรื่องขอให้คุ้มครองพยาน แต่ อยู่ดีๆเดินเข้าไปหาตำรวจอ้าวมามึงไปกับกูเข้าไปหาตำรวจปุ๊บอ้าว ซวยดิ ถ้าเกิดว่า คือเขาไม่ไว้ใจตำรวจแล้วเดินเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าเจอตำรวจที่ อย่างที่เรารู้อะนะ อ่ะไปกับอ่ะเดี๋ยวตำรวจจะดูแล สุ่มสี่สุ่มห้าไปไม่รู้ตำรวจที่ไหนลายลักษณ์อักษรไม่มี เห็นไหม ชิบหายดิ เขาบอกแล้วเขายอมเจอทนายแต่เขาไม่เจอตำรวจเพราะเขาไม่ไว้ใจตำรวจ แล้วไม่ใช่ว่าจะสุ่มสี่สุ่มห้าเดินเข้าไปหาตำรวจอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ ในหนังสืบสวน สอบสวนสืบสวนก็มีให้ดูทำไมไม่ไปดู ฮะ มันก็คล้ายๆกันเนี่ยเหมือนกับอยู่ในละครทำไมไม่ไปดูอ่ะ เห็นไหม บางครั้งมีพยานปากเอกรู้เห็นโน่นนี่นั่นเขายังไม่กล้าไปหาตำรวจเลย เขายังต้อง ไปหาอีกหน่วยงานหนึ่งเพื่อทำเรื่องคุ้มครองหาหน่วยพิเศษมาคุ้มครองเขาคุ้มครองความปลอดภัยของเขาจนกว่า วันที่เขาจะขึ้นศาลวันที่เขาจะไปให้การในศาล เพื่อจะจับคนร้ายตัวจริง เขาไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเขาจะเดินไปสถานีตำรวจบอกเอ้ยเนี่ย <laughs> รู้เห็นนะมีหลักฐานนะ ชิบหายดิ โดนพาไป ไหนก็ไม่รู้อะตอนนั้นน่ะ ส่วน เรื่องครอบครัวเขานะ เอาเถอะ นะ บอกว่า อ่ะเรื่องครอบครัวเขา เขาบอกเขา จะจัดการกันเอง ก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่ แต่ที่บอกว่าจัดการ กันเองเนี่ย ก็เห็นพูดมานานแล้ว ก็เห็นพูดมานานแล้วนะว่าจะจัดการกันเอง ก็